The feds is watching, niggas plotting to get me. Will I survive? Will I die? Come on, let's picture the possibility, giving me charges. Lawyers making the grip. I told the judge I was raised wrong, and that's why I blaze shit. Was hyper as a kid, cold as a teenager. On my mobile calling big shots. On the scene major, packing hundreds in my drawers. Fuck the law, bitches, I fuck with a passion. I'm living rough and raw. Catching cases at a fast rate, balling in the fast lane.
สวัสดี ครับท่านผู้ฟังทุก ท่านขอต้อนรับเข้าสู่
Hustle till the morning, never stop until the cash.
ช่องแดนหรรษา Merry Land Channel อีกครั้งนะครับผมดร.ต่ายกลับมาพูดคุยกับท่านผู้ฟังในวันนี้อีกครั้งครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฟังกันนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันต่อในตอนที่2จากทั้งหมด2ตอนของแนวคิดที่น่าสนใจจากหนังสือ The Power of Now หรือพลังแห่งปัจจุบันเขียนโดยเอคฮาร์ทนะครับถ้าท่านผู้ฟังฟังตอนที่แล้วมาก็คงจะพอได้เห็นถึงความสำคัญของการอยู่ในปัจจุบันการแยกตัวออกจากความคิดและการปล่อยวางจากอัตตาใช่ไหมครับตอนนี้เราจะมาดูกันต่อ ในเชิงลึกขึ้นครับว่าทอแนะนำวิธีการที่จะช่วยให้เราโฟกัสอยู่กับปัจจุบันและลดความทุกข์ได้ยังไงบ้าง ลองคิดดูนะครับท่านผู้ฟังเคยสังเกตไหมว่า เรามักจะใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการคิดถึงอดีตและอนาคต โดยที่เราลืมใส่ใจในขณะนี้ที่เป็นปัจจุบันซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวที่เราสามารถควบคุมได้จริงๆทอบอกว่าชีวิตของเราเป็นเส้นตรงของช่วงเวลาปัจจุบันที่ต่อเนื่องกันเท่านั้นครับอดีตก็คือปัจจุบันที่ผ่านไปแล้ว และอนาคตก็คือปัจจุบันที่ยังมาไม่ถึงการที่จะอยู่กับปัจจุบันได้นั้นต้องฝึกฝนที่จะไม่ยึดติดกับสิ่งที่ผ่านไปแล้วหรือกังวลกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึงเพราะท้ายที่สุดเราก็ไม่สามารถควบคุมได้ทั้งคู่ใช่ไหมครับ ท่านผู้ฟังคิดว่าเป็นยังไงบ้างครับแนวคิดนี้ฟังดูเข้าใจง่ายใช่ไหมแต่จริงๆแล้วพอเราลองทำจริงๆมันก็ยากพอตัวเลยนะครับผมว่าแม้แต่ตัวผมเองก็ยังพบว่าบางครั้งใจเรามักจะหลุดไปกับความคิดถึงอดีตต่ออยู่ดีหรือบางทีก็คิดล่วงหน้าไปไกลมากๆแต่ทอบอกไว้ว่าถ้าเราฝึกฝนจนคุ้นเคยแล้วเราจะสามารถดึงตัวเองกลับมาที่ปัจจุบันได้มากขึ้นและใช้ชีวิตในแบบที่ผ่อนคลายขึ้นครับ ทอยังพูดถึงกลยุทธ์ของจิตใจที่มักจะทำให้เราไม่สามารถอยู่กับปัจจุบันได้ครับซึ่งท่านผู้ฟังอาจจะสงสัยว่าแม้ว่าเราจะเข้าใจแล้วว่าการอยู่ในปัจจุบันมันสำคัญแต่มันจะมีผลอะไรกับชีวิตจริงๆของเราไหม คำตอบคือมีครับ การอยู่ในปัจจุบันไม่ใช่แค่ทำให้เรารู้สึกสงบสุขเท่านั้นแต่ยังช่วยให้เราสามารถจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตได้ดีขึ้นครับ ในชีวิตจริงเรายังต้องเผชิญกับปัญหาต่างๆเช่นการชำระหนี้การดูแลครอบครัวหรือการจัดการกับอายุมากขึ้นซึ่งการอยู่ในปัจจุบันไม่ได้หมายความว่า เราจะละทิ้งความรับผิดชอบเหล่านี้ครับแต่หมายความว่า เราจะไม่ปล่อยให้สถานการณ์เหล่านั้นมากระทบกับภายในของเราการอยู่ในปัจจุบันหมายถึงการที่เราอยู่ในสภาวะจิตใจที่สงบสุขไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นภายนอกก็ตามความทุกข์ที่แท้จริงนั้นเกิดจากการสูญเสียความสามารถในการอยู่กับปัจจุบันต่างหากล่ะครับ ลองคิดดูสิครับถ้าเราสามารถปล่อยวางจากความต้องการที่ยึดติดกับอดีต หรือความหวังที่คาดว่าจะเกิดในอนาคตเราจะมีความสุขได้มากขึ้นแค่ไหน ทอบอกว่ามีคนจำนวนมากที่ต้องประสบกับการเปลี่ยนแปลงทางจิตใจอันลึกซึ้ง หลังจากที่พวกเขาผ่านประสบการณ์ที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดแต่มันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้นครับ เราสามารถฝึกฝนให้ตัวเองอยู่กับปัจจุบันได้ โดยไม่ต้องรอให้เกิดเหตุการณ์ที่กระทบใจรุนแรงขนาดนั้น ต่อมาทอยังแนะนำวิธีที่จะช่วยให้เรานำความมีสติเข้ามาในชีวิตประจำวันของเราได้มากขึ้นอีกด้วยครับ เขาบอกว่าคนส่วนใหญ่ในระหว่างที่ตื่นอยู่จะสลับไปมาระหว่างสติสามัญและสติลึก สติสามัญหมายถึงการที่เรายังยึดติดกับความคิดอารมณ์ และการตอบสนองของเราอยู่ ซึ่งเป็นสภาวะที่พบได้ทั่วไป มันทำให้เราอยู่ในภาวะความไม่สบายใจ ในระดับต่ำๆตลอดเวลาความกังวลแบบนี้อาจจะดูเล็กน้อย แต่เมื่อสะสมไปเรื่อยๆ มันก็กลายเป็นความทุกข์ที่ฝังลึกในตัวเรา แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่สถานการณ์ในชีวิตทำให้เราเจอกับความผิดพลาด หรือความสูญเสียความไม่สบายใจนั้น อาจจะเปลี่ยนเป็นสติลึก ซึ่งทำให้เกิดอารมณ์ที่รุนแรงเช่นความโกรธความกลัวหรือความเศร้าการที่เราจะหลุดพ้นจากความไม่สบายใจในชีวิตประจำวันนั้น คือการฝึกให้ตัวเองมีสติและตื่นรู้มากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่ไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น การฝึกฝนในช่วงเวลานี้จะช่วยให้เราสามารถสร้างสภาวะจิตที่มีความสั่นสะเทือนในระดับสูง ซึ่งพลังงานนี้จะปกป้องเราจากความทุกข์และความรุนแรงได้ครับ นอกจากนี้ทอยังเสนอวิธีที่จะช่วยให้เราสามารถละลายสติสามัญให้จางลง และทำให้เราตื่นรู้ในระดับที่ลึกขึ้นได้ครับ ซึ่งก้าวแรกของการทำเช่นนี้คือการตระหนักรู้ถึงความไม่สบายใจความรู้สึก ไม่พึงพอใจ และความตึงเครียดที่เกิดขึ้นในตัวเราแล้ว เราสามารถตั้งคำถามง่ายๆกับตัวเองว่า ตอนนี้ฉันรู้สึกสบายใจไหม หรือมีอะไรเกิดขึ้นภายในตัวฉันตอนนี้ การฝึกถามคำถามแบบนี้จะช่วยให้เราหันไปสำรวจภายในของตัวเอง และเมื่อภายในของเราสงบภายนอกก็จะสงบตามครับ ผมว่าท่านผู้ฟังหลายคนอาจจะคิดว่ามันฟังดูง่ายเกินไป แต่ถ้าเราลองฝึกฝนบ่อยๆ มันจะทำให้เราเข้าใจ และรู้สึกถึงความสงบที่แท้จริงได้ครับ มาถึงตรงนี้แล้วท่านผู้ฟังคิดเห็นยังไงบ้างครับ รู้สึกว่ามันน่าสนใจไหม ผมคิดว่าสิ่งที่ทอต้องการจะบอกก็คือทุกคนสามารถมีความสุขได้ ในขณะนี้ โดยไม่ต้องรอให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในอนาคต หรือไม่ต้องเสียใจในสิ่งที่ผ่านไปแล้ว เพราะความสุขนั้นอยู่ตรงนี้อยู่ในปัจจุบันขณะนี้นี่เองครับ สุดท้ายนี้ผมอยากจะฝากแนวคิดของหนังสือ The Power of Now ว่า ถ้าเราสามารถฝึกฝนให้ตัวเองอยู่กับปัจจุบัน ได้เราก็จะมีชีวิตที่สงบสุข และมีความสุขที่แท้จริงได้ครับ และผมอยากจะขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่เข้ามาร่วมฟังในวันนี้หวังว่าทุกท่านจะได้แนวคิดดีๆไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ และอย่าลืมฟังเรื่องราวอื่นๆ ที่น่าสนใจจากช่องแดนหรรษา Merry Land Channel ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ผมขออวยพรให้ท่านผู้ฟังทุกท่านมีความสุขกับ การใช้ชีวิต
Till the cash came. Live my life as a thug nigga until the day I die.
ใน ปัจจุบัน และพบกับความ สงบภายในใจพบ
Live my life as a boss player, cause even getting high,
กันใหม่ในครั้งหน้าครับ ขอบคุณมากครับ
These niggas got me tossing shit. I put the top down, now it's time to floss my shit. Keep your head up, nigga, make these motherfuckers suffer. Game sharper than the motherfucking razor blade. Save money, bring bitches, bitches bring lies. One nigga's getting jealous and motherfuckers die. Depend on me like the first and 15. They might hold me for a second, but these punks won't get me. We got four niggas and low riders and ski mask screaming thug life. Every time they pass, all eyes on me. Live the life of a thug nigga until the day I die. Live the life of a boss player. All eyes on me. I let them niggas know it's on for life. Don't let the West Side ride tonight. All eyes on me. Live the life of a thug nigga until the day I die. Live the life.